ครับสวัสดีครับอาจารย์พิทูล
สวัสดีครับผม
อ่าร้านนี้เป็นร้านขายอะไรนะครับอยู่ในเขตอำเภอเมืองอาจารย์ครับร้านของอาจารย์มีขายอะไรบ้างครับผมโดยส่วนใหญ่
เอ่อ ส่วนใหญ่ก็ขายพวก อะไรรถ ยุโรปแล้วก็รถญี่ปุ่นครับก็มีเกือบทุก
เกือบทุกชนิดเลยใช่ไหมฮะ
เกือบทุกชนิดแหละครับผมพวก
อืม
ลูกสูบผ้าเบรกลูกหมาก
อืม
อุปกรณ์เสริมอย่างพวกแต่พวกอุปกรณ์ ต่างๆเนี่ย
ครับ อืม โอเค
ก็ร้านเพิ่ง
เปิดได้เมื่อไหร่ฮะ
เพิ่งเพิ่งมาเปิดต้นปีนี้ครับผม
อ๋อครับผม
ปกติเราเปิด อยู่ที่อู่ซ่อมรถด้วยกันแล้วนี้เรา
อืม
แยก
แยกออกมาตรงนี้
แยกแยกให้มันออกมาเป็นโซนว่า
ครับเป็นสัดเป็นส่วน
เป็นสัดเป็นส่วนใช่ครับว่าเป็นร้านอะไรต่างหากร้านซ่อมเราต่างหาก
ดีฮะดี ครับ
ก็เอาไว้ให้ลูกหลานมันดูแล เป็น อาจจะวันวันวันภาคหน้าก็อาจจะยกเป็น เอ่อกรรมสิทธิ์ของเขาเป็นธุรกิจให้เขาครับ
อ่าให้ลูกหลาน ครับก็ทำไว้บุกเบิกไว้ให้ลูกหลานนะครับอาจารย์ครับก็สามารถที่จะให้สมาชิกมาใช้บริการได้นะครับอะไรอะไรที่ต้องการก็มาใช้บริการที่นี่ได้
ครับ ครับ
นะครับอยู่ติดถนนนะครับไปมาสะดวกมีที่จอดรถ
มา
นะครับ อยู่ในเขตอำเภอเมืองด้วยนะฮะย่านชุมชน
ครับผม
ครับไว้รองรับบริการสมาชิกในชมรมและก็ลูกค้าทั้งหมดนะฮะโอเคครับผม
ครับ ครับ ยังไงก็ฝาก โทรมาเล่นหรือสอบถามก็ได้ครับว่ามีอะไรบ้าง <laughs> อันไหนขาดเหลือก็ต้องอภัยครับเพราะว่า
อ่าได้ครับ อ่า
เหมือนกับเพิ่งจัดร้านใหม่อ่ะของมันอาจจะ
ซึ่ง อ่าอาจจะยัง
เยอะหน่อยมัน
ครับ
อาจจะหยิบไม่ถูกครับ
โอเคครับผม ก็ ยังไงก็มีโอกาสก็มาใช้บริการกันนะครับ
จริงมันต้องมี ป้ายมันยังไม่ขึ้น
อ๋อครับยังไม่ขึ้นป้าย
เจ็ดร้อยเมตรครับ
อ่าโอเคครับนี่ใกล้ๆกับโลตัสเลยนะครับ
มุ่งหน้าทางไป จังหวัดหนองบัวลำพูครับ
อ๋อทางไปจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ
ไม่ ทางไปมุ่งหน้าไปทาง
อ่าทางมุ่งหน้าไปไปทางหนองบัวลำพูได้นะครับ อยู่ในเขตอำเภอเมือง
เอ็น ดี บี ออโต้พาร์ท เบอร์โทรศัพท์ติดต่อง่ายที่สุด ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง หก สาม สี่ หก เก้า ศูนย์ สวัสดีครับ เช้านี้ที่จังหวัดอุดรธานีที่ร้าน เอ็น ดี บี
เป็นแค่ปากมองไม่เห็นหน้า
เอ็น ดี บี Auto Parts นะครับ เป็นผู้บริหารสูงสุดของที่นี่ก็คือลูกสาวของอาจารย์วิทูลครูฝึกสอนของชมรมรวมช่างด้วยใจที่จังหวัดอุดรธานีนะครับ เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่อง การเข้ามาใกล้ๆอาจารย์ การบริหารจัดการก็ดี การบริการผู้ใช้ผลิตภัณฑ์ก็ดี เราจะให้อาจารย์วิทูลแนะนำตัวสั้นๆนะครับ เพราะอาจารย์วิทูลพูดเยอะแล้วคลิปเมื่อวานตอนนี้จะให้ผู้บริหารสูงสุด ซึ่งใหญ่กว่าอาจารย์วิทูลอีก เป็นผู้พูดคุยในวันนี้นะครับ เป็นหลักนะครับ สวัสดีครับอาจารย์วิทูลครับ
สวัสดีครับผมอาจารย์
แนะนำตัวเองนะครับ
ผมเป็นช่างวิทูลครับ
ครับ
เปิดอู่ซ่อมรถอยู่จังหวัดอุดรถนนเลี่ยงเมืองระหว่างเอ่อหนองคายไปหนองบัวลำพูครับ
ตอนนี้
เอ่อ
ตอนนี้อาจารย์วิทูลก็ต้องอ่าต้องต้องเรียกว่าเล็กกว่าผู้บริหารทางด้านทางขวามือใช่ไหมครับ
ก็ <laughs> ก็ว่าจะเล็กกว่าก็คงใช่ครับเพราะว่าเราเป็น <laughs> อาชีพที่ว่าเป็นคนลงไม้ลงมือส่วนเขานั่งโต๊ะ
บริหาร
<laughs> บริหารจะขายอะไรขายสินค้า
ครับ ตอนนี้อาจารย์วิทูลต้องต้องเล็กกว่าเขาเพราะเขาเขาใหญ่กว่าเขาบริหารทุกอย่าง
<laughs>
ในในในร้านใช่ครับอ้าวเดี๋ยวเรามาเจอกับสาวสวยผู้บริหารสูงสุดของบริษัท
ใช่ใช่ครับ
เอ็น ดี บี ในวันนี้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวเองเลยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อหนูดีค่ะ เป็นลูกพ่อวิทูลช่าง อู่วิทูลอุดรธานีค่ะ เจ้าของร้าน เอ็น ดี บี Auto Parts จังหวัดอุดรค่ะ
ครับ ตอนนี้เราใหญ่กว่าอาจารย์วิทูลอีกถูกไหมฮะ
<laughs> ก็ว่าได้ค่ะ
<laughs> ก้าวได้ ทั่วๆไปที่เราขายอะไร
ค่ะ
แล้วก็บริหารอะไรมาที่ยาวนานตรงนี้
ค่ะ
การค้าช่วงนี้เป็นไง
ก็ยังเรื่อยๆค่ะ ยังขายได้เรื่อยๆ ไม่มีผลกระทบอะไรมาก
อ่าเพราะว่าเราขายในกลุ่มช่างกลุ่มลูกค้าอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ ก็รถต้องใช้งานทุกวัน เราก็ต้องขายของทุกวันค่ะ
อ่าเนี่ยคิดดีนะเนี่ยบริหารสุดๆเนี่ยเห็นไหมบอกรถต้องใช้งานทุกวันแล้วก็ อะไรก็ต้องใช้ อ่านี่นี่คือวิสัยทัศน์ของคนใหม่ครับคนคนรุ่นใหม่จะเป็นอย่างนั้น ตั้งแต่ทำผลิตภัณฑ์ลดโครงการลดควันดำเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมของชมรมรวมช่างด้วยใจของพวกเรานั้น feedback หรือ การตัวเลขเป็นไงครับ
ค่อนข้างดีค่ะลูกค้าที่ซื้อไปแล้วส่วนมากก็กลับมาเติม
อืม
กลับมาซื้อใหม่แล้วก็มีการบอกต่อมากขึ้นค่ะแล้วก็
อืม
ค่อนข้างขยายวงกว้างไปเรื่อยๆอ่าลูกค้าควันดำส่วนมากก็กลับมาบอกต่อว่าควันดำลดลงประสิทธิภาพดีขึ้นเสียง วาล์วเสียงอะไรต่างๆในผลิตภัณฑ์ทั้งหมดนี่ค่ะก็ค่อนข้างดีขึ้นเป็น feedback ที่ดีมากส่วนใหญ่
ก็เวลาสมมุติว่า ลูกค้ามาซื้อ
ค่ะ
แล้วก็ถ่ายภาพนิ่งแล้วก็ขึ้นเพจให้หน่อยได้ไหม
ได้ค่ะยินดีค่ะ
อ่า ถ้าเป็นวิดีโอสัมภาษณ์ได้ก็ยิ่งดี
ค่ะ
อ่าเพจของเราก็คือเพจตัวนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ เอ็น ดี บี Auto Plus ค่ะ
อันนี้ก็คือเพจเลย
ใช่ค่ะ
จะมีครับ
สามารถ inbox ได้ตลอดเวลาค่ะ
ครับทีนี้ต้องรับโทรศัพท์บ่อยๆนะเวลาเพจขึ้นแล้ว <laughs> เดี๋ยวเราไปพูดเล่นนะเป็นเรื่องจริง
<laughs> ยินดีค่ะ
เพราะว่าต้องรับโทรศัพท์บ่อยเพราะลูกค้าจะโทรมาตลอดเพราะว่าเหมือนเหมือนผมผมอยู่ตาคลี แต่ผมต้องจ่ายงานทั่วประเทศทุกจังหวัดต้องจ่ายงาน แนวทางการ รักษาสิ่งแวดล้อมเนี่ยในความคิดของคนรุ่นใหม่เราคิดว่ายังไง
ค่ะ การรักษาสิ่งแวดล้อมยุคใหม่เราก็ควร อนุรักษ์ให้มากขึ้นค่ะ อะไรที่ไม่จำเป็นเราก็ควรเลี่ยง
อืม
อ่าอย่างผลิตภัณฑ์หลายๆอย่างเราก็เปลี่ยน
อืม
มาใช้เป็นของวัตถุดิบที่ทำมาจากธรรมชาติที่
อืม
เราไม่ต้องใช้แบบพวกพลาสติกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าพลาสติกก็ค่อนข้างจะใช้เวลาระยะ
อืม
ที่มันต้องย่อยนานค่ะ
ครับ ดีใจไหมที่ชมรมรวมช่างด้วยใจเขาทำโครงการลดควันดำเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อม
ก็ดีค่ะเราก็ลดได้หลายๆอย่างสมมติว่ารถที่เราใช้อยู่แล้วมันเกิดปัญหาเราก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนใหม่เราก็แค่ลดวิธีลงมาแค่ซ่อม
อืม
เงินที่เราต้องไปซื้อคันใหม่แล้วก็มาเปลี่ยนแค่เอาไปซ่อมเฉยๆค่ะก็ลดต้นทุนลงมาเยอะ
อืม ทีนี้ ก็เราก็ได้ช่วยสิ่งแวดล้อมให้ดีขึ้นเราก็ต้อง
ใช่ค่ะ
ต้องแนะนำผู้ใช้รถใช้ถนน
ได้ค่ะ
นะต้องเขียนบทความบ่อยๆว่าเออตอนนี้วันนี้เราเจอ รถคันหนึ่งควันดำมากหลังจากเติมไปแล้ว ควันดำลดลงไป มาก อย่างนี้เราต้องนำเสนอด้วยนะเราคนรุ่นใหม่
ใช่ค่ะ
เพราะว่าคนรุ่นใหม่เราต้องช่วยกันร่วมมือกันสิ่งแวดล้อมจะดีขึ้น อากาศดีขึ้นคนก็ป่วยน้อยลง
ใช่ค่ะ
นะครับเหมือนการรักษาโควิด ที่ผมเห็นข้างในจะมีเจลล้างมือจะมีสเปรย์พ่นให้ลูกค้าที่มาถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ระยะห่างเราก็เราไม่แน่ใจว่าใครเป็นหรือไม่เป็นเพราะเราต้องทิ้งระยะห่างและให้เขาล้างมือก่อน
ค่ะ ค่ะ
อ่าตรงนี้เราต้องช่วยกันป้องกันนะ ถ้าเป็นไปแล้วลำบากไง
จริงค่ะ
ตอนนี้ครับคือตอนนี้ทุกองทุกวงการเขา ให้ความร่วมมือกันอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
สุดท้ายแล้วในการทำโครงการลดควันดำรักษาสิ่งแวดล้อมนั้นอยากฝากอะไรถึงผู้ใช้รถใช้ถนน
ก็ช่วยกันรณรงค์นะคะลดควันดำแล้วก็รักษาสิ่งแวดล้อมให้มากขึ้นนะคะ
เพื่อเพื่อใคร
เพื่อตัวเราค่ะเพราะเราก็ยังต้องใช้ชีวิตอยู่
เพื่อตัวเราเอง ครับ เพื่อตัวเราเองและเพื่อทุกคน
ใช่ค่ะ
นะฮะ ถ้าทุกคนทำได้อากาศดีอะไรดี ร่างกายดีขึ้น มันสมองดีขึ้น ไม่เจ็บไม่ป่วยก็มีพละกำลังทำงานหาเงินหาเงินได้เพิ่มมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
อ้าว ฝากร้านของเรากับ
ค่ะสวัสดีค่ะร้าน เอ็น ดี บี Auto Parts จังหวัดอุดรธานีนะคะใครแวะมาก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง หก สาม สี่ หก เก้า ศูนย์ ค่ะ
ขายอะไรบ้างครับ
ก็อะไหล่ทั่วไปค่ะแล้วก็มีของใหญ่ยนต์จูนนิ่งด้วยค่ะ
ครับก็แบตเตอรี่น้ำมันเครื่องมีหมดครบนะครับ
ใช่ค่ะมีหมดครบทุกอย่างค่ะรถยุโรปรถญี่ปุ่น
ครับ เพราะมีคุณพ่อเก่งอยู่แล้วไงค
ขุอบคุณค่ะ
ณพ่อเป็นช่าง คุณพ่อเป็นครูฝึกของชมชมรมอยู่แล้วไง คุณพ่อเก่งก็เลยเตรียมของให้เราขายอย่างเดียวอ่าเราก็บริหารต่อไปเขาต้องกินเงินเดือนนะ จะให้เดือนเท่าไหร่
<laughs> โอ้ย
อาจารย์วิทูลเท่าไหร่
ไม่มีจำกัดค่ะ
จำกัดครับ นะครับก็ขอฝากร้าน เอ็น ดี บี บนเพจบุ๊กนะครับแล้วก็คลิปนี้ขึ้น YouTube ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ของ ร้าน วิทูลออโต้พาร์ทด้วยนะครับเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างในชมรมของเรานั้นเราทำเพื่อลดค่าใช้จ่ายให้กับผู้ใช้รถใช้ถนนและเพิ่มรายได้ให้กับวงการช่างของเราสวัสดีครับ นี่คือผู้บริหารสูงสุดกำลังจัด อะไหล่ที่มาใหม่นะครับขึ้นชั้น ส่วนอาวุโสสองท่านเขาจีบอะไรกันก็ไม่รู้นะครับเขาพูดคุยเรื่องอะไร จัดเป็นระเบียบเรียบร้อยเพื่อง่ายต่อการจัดการบริหาร จัดร้านได้สวยงามมากนะครับ นี่คือคนรุ่นใหม่เขาจะทำเขาจะมีระเบียบ ไม่เหมือนคนรุ่นเก่าอย่างอาจารย์วิทูลกับอย่างผมนั้น อีลุงตุงนางหมดไม่รู้อะไรยังไง นะฮะก็จัดเป็นระเบียบเรียบร้อยคนรุ่นใหม่ ถ้าถ้าเป็นช่างเนี่ยหาเจอไหมเนี่ยถ้าไม่ได้จัดแบบนี้
ถ้าถ้าถ้าไม่จัดเรียบร้อยอะไรอย่างนี้เป็นช่างหาไม่เจอครับ <laughs> บางที หาใช้เวลาเป็นเกือบชั่วโมง
แต่คนรุ่นใหม่นักบริหารรุ่นใหม่เขามีระเบียบของเขา
ครับ
นี่ก็คือ วิสัยทัศน์ของคนรุ่นใหม่ครับ ซึ่งแตกต่างกับช่างรุ่นเก่าอย่างพวกเรา คือกองอย่างเดียว แล้วก็ใช้ความจำเอา สมัยนี้หมดหมดสมัยแล้ว อ้าวขอฝากร้าน อของอาจารย์วิทูลในอ้อมกอดของสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับ คอยติดตามติดต่อตามเบอร์โทรศัพท์ด้านล่าง ซึ่งเราจะ ขึ้นคลิปนี้ใน YouTube วันรุ่งขึ้นนะครับ